สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มคือเก่าน้ำชม เลขคลิปนี้ก็จะลงสูตรลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันศุกร์ที่ห้าธันวานะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาน้ำชม รับทรัพย์เต็มๆเลยนะคะ ผู้ใดได้โชคได้มานยินดีนำลีน้ำชม คลิปนี้จะลงสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ เลขอีพอเฮานะคะผู้ชมบ่ผิดหวังนะคะ งวดที่ผ่านมาก็แตกเทิงน้อย แตกเทิงลาวเลยน้ำชมฮานอยของพอเฮาเข่าสองน้อยรวดนะคะเมื่อวานนี้น้ำชม แตกน้อยคือน้อยพิเศษไปจนฮอด วี ไอ พี เลยนะคะ พิเศษออก ศูนย์เจ็ดน้ำชม วี ไอ พี หลวงพ่อเฮามาเต็มเต็มคือ หกศูนย์นะคะ รับทรัพย์ฮานอยแล้วพ่อมาหอดลาวพัฒนาน้ำชม เลขพอเฮาเน้นให้จัดให้นะคะ สามเจ็ดน้ำชม ลาวพัฒนาแตกจังๆเลยนะคะ สามเจ็ดตรงๆเน้นๆ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดได้โชคไปแล้ว ยินดีนำดีนะคะ ผู้ใดบ่ท่านใดนะคะงวดนี้ลุ้นต่อเลยสำหรับพ่อโพธิ์ชัยเฮาน้ำชมแล้วก็จะได้เป็นแนวทางโตใดจังใด เอฟ ซี แฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยนะคะอุ้ยคลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มเนาะพ่อเนาะเลขพ่อโพธิ์ชัยเฮาเนาะค่ะหลังจากที่ออกคลิปไปร่มชม คลิปงวดที่ผ่านมาเฮาออกก่อนมือหนึ่งเนาะพ่อเนาะออกคลิปวันอังคารเลขพ่อเฮากะมาฮานอยมือนั่นเลยเนาะพ่อเนาะที่พ่อเฮาจัดให้นะคะเจ็ดหามาตั้งแต่น้อยปกติมือนั้นเมื่อวานนี้บ่ผิดหวังเนาะพ่อลาวพัฒนาแหมแตกทั้งน้อยแตกทั้งลาวเนาะค่ะเมื่อวานนี้ฮานอยพ่อเฮาเข้ามาเข้าก่อนเนาะพ่อเมื่อวานนี้เนาะแตกน้อยแรกแล้วก็น้อยสุดท้ายเลยนะคะลาวพัฒนาเฮงคักเนาะพ่อพอเฮาวงให้เลยนะคะเมื่อวานนี้โอ้ยถ้าผู้ใดบ่ได้ก็บ่รู้จะว่าจังใดแล้วเนาะพ่อเมื่อวานนี้แหมมันคักมันแน่เนาะค่ะสำหรับคนที่ไปเล่นแต่ฮานอยบ่เล่นลาวก็เสียใจนำเนาะค่ะเพราะว่าเลขตัวนี้พอเฮาบ่ได้เมื่อวานนี้เฮงให้น้อยคักเนาะพ่อให้แค่ห้าชุดแหมเมื่อวานเนาะ
ครับ ครับ
คักหน่อยโอ้พ่อโพชัยเฮาเพิ่นเป็นคนใจดีใจบุญเนาะค่ะแฟนช่องเฮาก็อาศัยบารมีกับพ่อเฮาเนาะค่ะ งวดนี้มีแววว่าจะเข้าต่อแม่นบ่พ่อลาวเฮาแหมส่วนมากเลขพ่อโพชัยเฮาถ้าเข้าจะเข้ารัวๆเนาะพ่อเลขแหม
ครับ
บ่เข้าน้อยก็เข้าหลายตั้งใจฟังกันเด้อท่านผู้ชมเด้อแล้วก็เตรียมปากกาจดนำพ่อเฮาเลยนะคะเอางวดนี้แอดมินลงให้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมเป็นของงวดวันศุกร์ที่ห้าธันวานะคะฤกษ์สันวันดีแต่ว่ามื้อนี้เฮาลงก่อนมื้อหนึ่งเลยนะพ่อบ่แม่นว่าเลขออกจังมาบอกว่าถือเนาะพ่อ
ครับ
อีหลีนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักฮานอยถ้าท่านมื้อนี้ก็จัดก่อนโลดเนาะพ่อเนาะฮานอยแหมมักจะมารัวๆเลยนะคะเลขพ่อเฮาเอามื้อนี้เน้นๆเลยค่ะพ่อมื้อนี้เน้นให้แน่ได้ตัวใดแน่มื้อนี้
ครับ ตัดให้เลยเนาะ
มาจัดเลยพ่อตัวเด่นๆเลยบ่ต้องตัดเลยงวดนี้
ครับ ห้าเก้า
ค่ะงวดนี้พ่อเราเน้นให้มีห้าเก้าค่ะพ่อ
เก้าสอง
แล้วก็เก้าสองค่ะพ่อ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะพ่อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะพ่อ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะพ่อ
เก้าเก้า
แล้วก็มีอู้เลขเบิ้ลเก้าเก้าค่ะพ่อห่วยแสดงว่าพ่อเฮามักเลขเบิ้ลนี่มีแววอีกแล้วเนาะพ่อเนาะอืม
ครับ
ชุดสามตัวมีบ่พ่องวดนี้ไหม
เบิ้ลอีกหนึ่งชุด ห้าห้า
ค่ะโอ้เลขเบิ้ลงวดนี้พ่อเฮามักสองชุดสองหางคือเก้าเก้ากับหาหาน้ำชมที่พ่อจัดให้มื้อนี้เลขสองตัวมีห้าเก้า เก้าสอง หกศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็หนึ่งสามถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขเบิ้ลสองชุดสองหางคือเก้าเก้ากับห้าห้านะคะอย่าลืมว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะพ่อคันผู้ใดมักเลขเบิ้ลอย่าลืมกลับหัวไว้นำนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมอ่าต่อไปเลขสามตัวมีบ่พ่องวดนี้จัดให้บ่
หกสามศูนย์
ค่ะเลขสามตัวบ่น่ามองข้ามเด้อค่ะหกสามศูนย์เพราะว่างวดก่อนก็มาชุดสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เทิงน้อยเทิงลาวเลยเนาะค่ะงวดก่อนแหมตัวใดอีกพ่อ
หมดแล้วครับ
โอ้เลขสามตัวชุดเดียวบ่พ่องวดนี้
ครับ เพราะว่าตัดให้เพิ่นเด้ ตัดแล้ว
โอ้พ่อเฮาตัดแล้วโอเคพ่อก็คือว่าสามศูนย์ตัวนี้ตัดเองโลดเนาะพ่อบาดที่นี้เน้นเนี่ยพ่อเน้นตัวใดเนี่ยตัวเน้น
ครับ เน้น หกศูนย์
ค่ะฟันไปที่หกศูนย์พ่อ
เก้าสอง
แล้วก็เก้าสองพ่อ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะพ่อ
ห้าเก้า
ก็ห้าเก้าห่วย แสดงว่าพอเฮามักคักมักแน่ตัวนี้เพิ่นคัดที่ตัวเน้นแล้วเนาะพ่อเน้นเกือบทุกชุดเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือห้าเก้าเก้าสองหกศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ถูกต้องบ่พ่อ
ครับ
อืมค่ะงวดนี้มั่นใจบ่พ่องวดนี้
ครับ
ค่ะงวดนี้
มันใจคือเก่านั่นล่ะ
สาธุพ่องวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มานะคะขอให้แตกปังๆถึงน้อยถึงลาวคือเก่าเนาะพ่อเนาะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางขออวยพรให้พ่อเฮาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ได้โชคได้หมานแล้วก็ให้แฟนช่องได้โชคได้หมานกับพ่อค่ะพ่อขอบคุณพ่อหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสาธุ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของพ่อโพธิ์ชัยเฮางวดวันที่ห้าธันวาหกแปดท่านผู้ชมงวดนี้พ่อเฮาจัดให้มีห้าเก้า เก้าสอง หกศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็หนึ่งสามนะคะเลขเบิ้ลพ่อเฮามักสองชุดสองหางคือเก้าเก้ากับห้าห้านะคะเลขชุดสามตัวงวดนี้พ่อเฮาฟันให้ชุดเดียวหางเดียวคือหกสามศูนย์ท่านผู้ชมมักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยนะคะเลขพ่อเฮาเดินดีเข้าดีหลีนะผู้ชมหลังจากงวดที่ผ่านมารับทรัพย์เต็มๆแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แตกปังๆถึงน้อยถึงลาวคือเก่าค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ